ฮัลโหล เอาค้างเลย พี่ข้ามนะแม่งเลยสัตว์แม่งตีละเอาเอาเอา มาถึงแล้ว เปลี่ยน skin เช่นเคยไอ้น้อง โอ้โอ้ lag โอ้ lag ซุปเปอร์อภิมหากาพย์ความ lag นี่มันอะไรกัน โอ้พระเจ้าช่วย รู้ว่ายังไม่ต้องช่วยกูเฮ้ย fan art ใครวะขอดู lag โอ้ หนึ่งคน ไม่อยากรู้ไอ้น้องผมไปแล้วเฮ้ยดูเลยโซน AFK มองเหี้ยอะไรสุดๆไอ้เหี้ยโอ้ยกล่องสมบัติ อังปุจะตัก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  เพลงเพิ่งมาไอ้เหี้ย ไหนดู อะไรวะเนี่ยใครเป็นฆาตกรวะ อ้อกูเจอละ ไม่เป็นไรนะไปทัวร์แมปดีกว่า ไม่เห็นเหี้ยเลยแม่งหนักกว่าตัวเล็กนี่ขี้เสือกเฮ้ยนั่นมันอะไรวะนั่นน่ะ สวัสดีไอ้น้อง ทำไรอยู่ ใครวะเนี่ย ลูกมึงเหรอคุยเลย2 คูณ 2อะไรกูไม่รู้สี่มั้ง เอองั้นกูอยากรู้เนาะ เล่นเหี้ยอะไรแปลกๆเลย ใครวาดวะ สวยใช้ได้เลยนี่หว่า ประกาศจับ รอดหรือตาย 1x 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 1รางวัล826 ล้านแม่โอ้พระเจ้าไปสูงการเตียวแล้วหุ่นอะไรวะภาษาเหี้ยแล้วเนี่ยภาษาเขมร โอ้พระเจ้าช่วย แล้วเมื่อไหร่กูจะได้เล่นสู เดี๋ยวกูไปเล่นพีไอ้เหี้ยไปเล่นรีโพได้สัตว์แต่กูไม่มีเพื่อนเล่นรีโพอีกว่ะนี่ว่าอีกอย่างกูไม่มีคอมด้วย เพราะฉะนั้นกูจะไม่ <coughs> อาการเหี้ยนี่กลับมาอีกละ เฮ้ยตรงนี้ปีนได้เหรอวะ เฮ้ยปีนได้ด้วย แม่งโคตรเทพเลยว่ะ โอ้ยมึงเป็นคนแรกที่รู้เรื่องเลยที่เนี่ยเฮ้ยกดเลยเฮ้ยรีพายใจเอ๊ะ ทำไมกูราชาแวมไพร์อย่างกูต้องมาเล่นเกมส้นตีนนี่วะ ช่างแม่งมันมีเหี้ยอะไรเล่นแล้วเร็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 วกูอยากจะเล่นไอ้เหี้ยทำไมมันนานจังวะไหนดูดิ โอ้ไม่นะเจสันทำไมมันกากจังวะในหนังไม่โหดกว่านี้ทำไมในเกมมันดูกากจังวะ โอ้เอาเลยมากกับเกมมาช่างแม่งเลย เสียงเหี้ยอะไร เจสัน มึงต้องกล้ามใหญ่กว่านี้ในหนังมันต้องใหญ่กว่านี้ทำไมในเกมมันดูกากจังวะ เฮ้ยเกมเล่น กูจะ เฮ้ยอะไรวะ คือ เสียงเพลงขึ้นหมายความว่าไงเฮ้ยออกเลย อะไรวะเนี่ย โอ้เหี้ยแล้วนั่นน่ะ โอ้ไม่เจสัน ไปเดี๋ยวกูลืมบอกพวกมึงไป อ้าว เงาเหี้ย ช่างแม่งอะ โอ้ย โอ้ กูจะให้มึงดูอะไร ตอนเนี้ย อ้าว อ้าวเดี๋ยว เอา ทำไมตอนนั้นราคา300แล้วทำไมตอนนี้ราคาแม่งเหลือ1,100วะ ไอ้เหี้ยราคามา ไอ้น้องกูพิชาดูกูไม่กล่าวไอ้น้องกูไม่กลัว เฮ้ย ขึ้นแม่งขึ้นกูจะตาย ขึ้นเลยขึ้นเลย ว้าว อะไรวะ เฮ้ย เกกูเสียวไม่อยู่แล้วเฮ้ยก็เปิดไฟศพเลยเฮ้ยมึงสิ ว้าวว้าวว้าว ไหนวะ โอ้โห แยกล่างเอา แม่งหลอน โอ้พระเจ้าช่วย เฮลิพอร์ตเลย มาเพลงขึ้น มึงอยู่ไหน เอา กาก ซ่อมเลยเนาะ เป็นเรื่องควายละ แยกล่างเลยเนาะกูไม่เกิด ไอ้เหี้ยกูว่าอะไรสักนั่นแม่งเอ้ย เอา ทำไมกูเอาดาบไม่ได้ เทียบกะ สิ่งเหี้ยเลยวะ แซ่บแซ่บ ไม่อยู่แล้ว เฮ้ย กูเห็นตะไกลเลย เอมิเลียคูดะ โอ้พระเจ้า บอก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 อย่าตามกู โอ้พระเจ้าแม่โน เชี่ยเลยวะนั่นน่ะ โอ้ แยกว่างเลยไปนู่นจ้าไม่ได้แยกไป มึงไม่ตามแล้ววะ แม่ โอ้ย ทำไมมึงตามแต่กูวะ teleport แม่งไอ้เหี้ย11โอ้ยไอ้น้องกูเห็นมึงตั้งแต่ตรงนี้เลยเขียวอือเลย ไม่ได้แดกกูหรอก เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะนั่นน่ะ โอ้โหชิบหายละ หายไปไหนแล้ววะ ไอ้น้องโอ้ตกใจหมดไอ้เดี๋ยวมา มาได้มัน ไม่เป็นไรหรอก แป๊บนะอย่า กลับมาแล้วไอ้น้องเมื่อกี้กูโดนใช้นิดหน่อยเฮ้ย ทีนี้พอเลยเอาบทบักเอาบทเอาบทกระจก โอ้ดีเหี้ย ฮะชื่อไม่ได้แดกกูหรอก หายไปไหนแล้ววะ เหลือ59 วินาทีแล้วนี่ตาที่สุดกูจบเลย ไปต่อผีแป๊บ โอ้ยนี่ ว้าวไม่ได้แดกกูหรอก รีบทำคอยให้สิแม่งดีกว่าไอ้เหี้ยเสียเวลาวะ มาจากไหนนี่ แยกวางแม่งเลย แต่กูจะไปเล่นรีโพมันจะขนาดไหนวะขนาดวันนี้แม่งอยากเป็นอย่างนี้ แต่กูไปเล่นรีโพกับเพื่อนมันจะขนาดไหนวะ ทำไมเสียงระฆังขึ้น ฮ่ากูชนะแล้วไอ้น้อง ฮ่า ดีโอเก่งสบายน้องกูกี้แหละเทพเจ้าตัวจริง easy เอาจบคลิปเลยปิดตรงนี้แม่งเลย